จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะ
เจอกันเจอกัน
ใช่ชื่อตอนนี้คือผิดที่ไว้ใจโอ้ยอีกแล้วความไว้ใจมักจะเกิดขึ้นกับคนที่เราเอาใจไปวางไว้ที่เขาและเราก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าเขาไม่น่าจะทำร้ายเราสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นว่าคนที่เราไว้ใจทำร้ายเราได้เจ็บที่สุดอยู่ดี
ผิดที่ไว้ใจ ค่ะแต่ความไว้ใจไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะคะแต่ว่าผิดที่ไว้ใจกับคนผิดมากกว่า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะค่ะ คนแรกค่ะน้องเทนนิสนะคะ บอกพี่อ้อยพี่ฉอดครับ ผมคบกับแฟนมาห้าปียังไม่ได้แต่งงานกัน เราเข้ากันได้ดีในทุกเรื่อง ครอบครัวผมรักเธอมาก ซึ่งตั้งแต่คบกันมาก็ไม่เคยมีปัญหานอกใจหรืออะไรเลย
อืม
ผมให้อิสระเธอมากเพราะไว้ใจกันนะครับ แต่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วผมจับได้ว่าเธอกำลังคบกับผู้ชายอีกคน
อืม
ผมเสียใจมาก ผมไปต่อไม่ถูกเลยครับ เพราะไม่คิดว่าเธอจะทำกับผมแบบนี้ ผมจะ move on กับเรื่องนี้ยังไงดี
ค่ะเห็นไหมคะต้องเปิดเพลงให้ฟังนะ move ไปไหน <laughs> คือบางที
<chuckles> ค่ะ
ไม่รู้จะต้อง move ไปไหนก่อนเอาตอนนี้เอายืนให้อยู่ก่อนแล้วกัน
อืม
นะคะแฟนห้าปีของเราเราเพิ่งมารู้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์การให้อิสระและการไว้ใจไม่ใช่ความผิดอย่างที่พี่ฉอดบอกเพียงแต่แค่เธอเอาอิสระและความไว้ใจของเรามาทำลายเฉยๆนะคะเธอคบกับผู้ชายอีกคนความเสียใจเกิดขึ้นแน่นอนค่ะรักเขาเราไม่มีใครเขารักเราน้อยไปถึงดันนอกใจไปมีคนอื่นวันนี้การ move on ของเราคือการค่อยๆยอมรับความจริงว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารักเขามาตั้งห้าปีจริงๆแล้วเธอไม่ได้น่ารักขนาดนั้นเลยนะคะการจะ move on ได้คือการทำความเข้าใจกับสิ่งที่เจอก่อนว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเสียใจรับมือตามอาการเลยค่ะผู้ชายร้องไห้ได้ที่ไหนบ้างเอ่ยคือไม่รู้สิถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยร้องไห้เรี่ยราดได้นะคะ
<chuckles> ค่ะ
น้ำตาซึมตอนนั้นน้ำตาซึมตอนนี้แต่ผู้ชายก็ต้องหาพื้นที่ที่จะระบายความเครียดหรือระบายความเศร้าของตัวเองได้เหมือนกันและวันหนึ่งเวลาจะช่วยทำให้น้องค่อยๆยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้
ค่ะ
ค่ะ
เราพูดกันอยู่เสมอนะคำว่า move on ไม่ได้หมายความว่าต้องหนีไปไหนอะค่ะ
อืม
แค่ยืนอยู่เฉยๆ ยืนอยู่นิ่งๆ ตรงที่เดิม
ค่ะ
ตรงที่เก่า ตรงที่เดิมให้ได้ โดยที่วันนี้อาจจะไม่มีใครอีกคนนึงแล้วนะคะ ซึ่งถ้าน้องบอกว่า อืม อยากลืม อยากลืม เราก็จะพูดเสมอว่ามันเป็นเรื่องผิดธรรมชาตินะน้อง
ค่ะ
เรารักเขามากขนาดนี้ ไว้ใจขนาดนี้ แล้วเขามาทำกับเราขนาดนี้ เราจะให้เราลืม มันลืมไม่ได้
ค่ะ
เนอะ แต่ควรจะเลือกจำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเรา บางคนนะคะ พอจำแล้วก็เจ็บปวดอะ แล้วก็เหมือนแบบ
อืม
เหมือนเราปล่อยให้เขาเอามีดกระซวกเราอะ แล้วตัวเขาวิ่งหนีไปละ แล้วเราก็ยังเอามีดจับกระซวกตัวเองอีกเนาะ
ค่ะ
ก็เจ็บต่อเนื่องไม่รู้จักจบจากสิ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ทำความเข้าใจอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
เขาไม่ได้น่ารักพอ เราก็รู้แล้วแหละว่า เออ สิ่งที่เขาทำกับเรานั้น เราควรจำไว้
ค่ะ
จำไว้เพื่อไม่ให้พลาดแบบนี้อีก มันเป็นการเรียนรู้ทุกความผิดพลาดในความรักมันคือประสบการณ์นะคะ แต่ในที่สุดแล้วก่อนจะมีเขาเราก็ยังใช้ชีวิตมาได้
อืม
วันนี้พอไม่มีเขาเราก็แค่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ
ค่ะ
ก็แค่นั้นเอง ใช้เวลาในการเยียวยารักษาหัวใจตัวเอง
ค่ะ
ไม่ต้องรีบ move on ไม่ต้องรีบลืม ไม่ต้องรีบไปไหน อยู่นิ่งๆก่อนนะคะ
ค่ะ
รักษาตามอาการ อันนั้นคือคำที่เราพูดกันอยู่เสมอ
เพราะว่าถ้าพูดไปนะ เทนนิสก็จะแบบว่า โอ้จริงเหรอคะ มันจะดีขึ้นกว่านี้หรือ ตอนที่เราอ่อนแอเรานึกไม่ออกหรอกค่ะ ว่าวันหนึ่งมันจะเข้มแข็งขนาดนั้นได้ยังไงแต่พอวันหนึ่งที่น้องเข้มแข็งแล้วนะ
ค่ะ
มองย้อนกลับมา น้องจะงงว่าตอนนี้อ่อนแอขนาดนี้ได้ยังไง ร้องไห้แทบตายสุดท้ายเราก็ได้ค้นพบแล้วไงว่าคนที่เรารักไม่ต้องรักต่อแล้ว ลองคิดดูนะ ถ้าบางคนรักกันไปสิบปี ยี่สิบปี แล้วเพิ่งมารู้ว่าออกก็คบซ้อนคนอื่นมาตลอด เจ็บปวดกว่านี้อีก ดีแค่ไหนที่รู้ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
น้องปุ๊กกี้นะคะ ปุ๊กกี้บอกว่าคบกับแฟนมาสามปีแล้ว แต่งงานอยู่ด้วยกันมาสี่ปี รักกันดีตลอด แปลว่าตอนนี้คือรวมๆแล้วเจ็ดปีแล้วล่ะใช่ค่ะเขาดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเลย
เจ็ดปีใช่
ก็เลยไม่มีอะไรให้ทะเลาะหรือระแวง แต่มีช่วงหนึ่งค่ะที่เราไม่เข้าใจกัน มันเลยเถิดกลายเป็นช่องว่างทำให้ห่างกัน แยกกันอยู่เดือนหนึ่ง ต่างคนต่างกลับไปคิดที่บ้านของตัวเอง จนได้กลับมาเจอกัน ก็ปรับความเข้าใจกันได้ แต่เรากลับได้รับข้อความจากผู้หญิงคนหนึ่งว่าเขาท้องกับสามีเรา อืม
อืม
ซึ่งก็เป็นจริงตามนั้น ตอนนี้เราขอหย่ากับสามีค่ะ แต่เขายังไม่ยอมหย่า เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้รักผู้หญิงคนนั้นไง แต่ต้องรับผิดชอบเรื่องเด็ก หนูควรทำยังไงดีคะ อืม
เออ เรื่องใหญ่นะคะเนี่ยเนาะ
ค่ะ
มันเลยเถิดจริง
ถามสามีไหมคะ รับผิดชอบเรื่องเด็กคือยังไง
ๆ อืม
เออ คืออะไร เช่น ส่งเสียเด็กในฐานะที่ อ่ะ ก็ ก็ลูกเธออ่ะ เธอก็ต้องยอมรับผิดชอบสิ หรือรับผิดชอบเรื่องเด็กคืออะไร ให้เด็กมาอยู่ในชีวิตแต่งงานของเรา แล้วเราก็เป็นคุณแม่อีกคนหรือ หรือยังไงนะคะ เพราะไม่แน่สิ ปุ๊กกี้ วันนี้เมื่อเขาเป็นคนเรียนผูก เขาต้องเรียนที่จะแก้ด้วย ไม่ใช่พอเขาไปเรียนผูก แล้วเราต้องไปร่วมรับมือหรือแก้ปัญหานี้ด้วย ความเสียใจระหว่างเราสองคนกับเขา อันนั้นน่ะเคลียร์กันก่อน ปุ๊กกี้คุยกันว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจากความไว้วางใจตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมา มันพังลงที่ตรงนี้ เธอจะสร้างความไว้วางใจหรือสร้างความเชื่อใจขึ้นมาใหม่อีกครั้งได้ไหม เธออยากจะลองใช้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไหม คือก็ไม่ได้อยากให้อภัยเร็วเกินไปอะนะคะ ทั้งที่ใจอีกฝ่ายยังไม่รู้สึกผิดอะ หลายครั้งเราถึงต้องตั้งคำถามว่าเขารู้สึกผิดไหมกับสิ่งที่เขาทำอะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เขาจะรู้สึกว่าก็นี่ไง ขอโทษขอโทษแล้วไง ก็ต้องรับผิดชอบเรื่องเด็กไง ดูเหมือนบีบบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องพยายามยอมรับเงื่อนไขนี้ ทั้งที่เขาเป็นคนที่ทำผิดต่อครอบครัว
ค่ะ คือที่เมื่อกี้บอกเลยเถิดอะค่ะ เอาจริงๆปัญหามันคือปัญหาระหว่างเราสองคน
ค่ะ
แล้วตกลงกันว่า อ่ะ แยกย้ายกันไป เพื่อจะไปแบบลองดูซิปรับตัวปรับใจไปคิดอะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยกลับมาว่า
อืม
เฮ้ย เราจะมา
ค่ะ
แก้ไขกันยังไง แต่สิ่งที่เลยเถิดก็คือเขาดันใช้โอกาสเวลาตรงนั้นไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นจนถึงขั้นท้อง
ค่ะ
ซึ่งพี่อยากจะฝากบอกเผื่อไปยังคนอื่นๆด้วยนะคะ ที่ฟังกันอยู่เนาะ เวลามีปัญหาอะไรแก้ปัญหาตรงนั้น อย่าไปเพิ่มปัญหาใหม่เข้ามาหา
ค่ะ
เนาะ ซึ่งอันนี้โอเคเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าอันไหนเกิดก่อนนะ แต่ถ้าสมมติว่าปัญหาที่มันเกิดระหว่างเราก็แก้ปัญหาระหว่างเรา ไม่ใช่ไปแบบหาวิธีนอกใจไปมีคนอื่น เราก็เลยเพิ่มปัญหาใหญ่เข้ามาอีก
ค่ะ
แต่เห็นด้วยกับพี่อ้อยว่าตอนนี้ปัญหาเป็นของเขาค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของเขาเลย
อืม
เราอะปัญหาเราเราเสียใจ แต่ปัญหาเขาคือเรื่องความรับผิดชอบ
ค่ะ
เขาจะทำยังไงกับผู้หญิงคนนั้น ทำยังไงกับลูก อย่าลืมนะคะ ความเป็นพ่อลูก มันมีไปตลอดชีวิตเนาะ มันไม่ใช่ว่าตัดคัดได้ แต่ในการในขณะเดียวกันคำว่าความรับผิดชอบ ก็อย่างที่พี่อ้อยว่า รับผิดชอบแค่ไหน รับผิดชอบยังไง
อืม ค่ะ
แต่ในที่สุดแล้วตอนนี้ที่หนูถามว่าหนูควรทำยังไง หนูอยู่นิ่งๆก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
ยังไม่ต้องรีบทำอะไรตอนนี้ แล้วดูสิคะว่าเขาแหละจะทำยังไง มันไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องทำยังไงอะ แต่มันเป็นเวลาที่เขาว่าควรจะทำยังไงให้เราเห็น
ค่ะ
ไม่ต้องรีบร้อนรนว่าเราจะต้องแบบให้อภัย
อืม
หรือจะต้องเอื้อมมือเข้าไปแบบว่าเป็นคนดีไปช่วยดูแลใคร เราต้องยอมรับความเจ็บปวดเสียใจอะก็แย่อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปดูแลใครอีกแล้ว แล้วดูสิคะ อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ
อืม
นะ ไม่ต้องรีบหย่ายังได้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะการหย่ามันคืออะไรคะ มันก็แค่กระดาษแผ่นนึงอะทะเบียนสมรสมันคือแค่นั้น
ค่ะ
ลองอยู่เฉยๆดูใจกันซิว่าเขาจะทำอะไรเพื่อแก้ไขปัญหานี้และเพื่อเราบ้าง
อืม
แล้วน้องค่อยคิดอีกที
ค่ะ
นะคะ วันนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เราต้องลุกขึ้นทำอะไรตอนนี้
อืม นะคะ
นะ
นะ นั่งเสียใจก่อนก็ได้ค่ะ จริง ๆ
อืม
ที่สุดแล้วใครก็เสียใจนะคะ อันนี้น้องเบญจมาศค่ะ
ค่ะ
คบกับแฟนมา ห้า ปี ก่อนคบเราก็พอรู้กิตติศัพท์มาบ้างนะคะว่าเขาเจ้าชู้ แต่เราก็เชื่อใจเขา เนี่ยสิ <chuckles> กว่าเพราะเพราะกว่าจะคบกันได้เราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะ
อืม ยังไงนะ
เขาบอกว่าถ้าเขาจะดูนิสัยแบบนี้ เอ่อ แต่คนนี้เนี่ยเขาเลือกเป็นแฟนแล้วไง เขาจะไม่มีทางนอกใจนะคะ เราก็เชื่อตามที่เขาพูด แต่ที่คบกันมาก็ยังมีข่าวว่า คือมีข่าวเข้าหูเราอยู่เรื่อยๆว่าเขาแอบไปคุยกับคนนั้นนะ ไปคบกับคนนี้นะ แต่ด้วยความที่เราก็ไม่เคยจับได้แบบตำตา ก็หลับตาข้างหนึ่งมาตลอด
ก็เลยไม่เห็นกับตา เพราะหลับตานี่เอง
นั่นน่ะสิ จนวันหนึ่งเราเจอข้อความของผู้หญิงคนหนึ่งในอีเมลของเขา เราเลยรู้หมดเลยค่ะว่าเขากำลังคบกันอยู่ แถมผู้หญิงยังพิมพ์ประมาณว่าตัวเราอะไม่มีเสน่ห์ ให้เลิกแล้วก็ไปคบกับเขาเถอะ พออ่านจบทั้งเสียใจทั้งแค้นค่ะ แต่ตอนนี้แฟนเรายังไม่รู้นะคะว่าเราเนี่ยรับรู้เรื่องนี้แล้ว พี่ๆว่าเราควรจบกับเขาดีไหมคะ
<chuckles> คำถามแบบนี้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วให้ช่วยตัดสินใจ
อ่าก็ต้องกลับไปไปอยู่ที่น้องเลยค่ะ ว่าน้องคิดว่าควรจะจบไหม
ค่ะ
แต่ว่าลอง ลองทบทวนสิ่งที่น้องเล่ามาเนอะ ก็รู้อยู่แล้วนะว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะ
อืม
เอ๊ะ แต่เราก็เชื่อใจเขา อาจจะเป็นเพราะว่า เออ อย่างที่น้องบอกอะ ผ่านอะไรกันมาด้วยกันแล้ว
ค่ะ
แล้วก็แถมบอกว่า อืม ถ้าเลือกเราเป็นแฟนไม่นอกใจนะ
<chuckles>
ค่ะ สุดท้ายมีข่าว มีข่าวมาตลอดเลย แล้วเราก็เลือกที่จะแบบปิดหูปิดตา
ค่ะ
คือน้องเบญจมาศคะ พวกพี่อะชอบพูดถึงคำว่าสัญญาณอันตรายเนาะ
อืม
อันเนี้ยมันเหมือนมีสัญญาณอันตรายดังมาอยู่ตลอดเวลา แต่น้องก็เลือกที่จะใช้วิธีอะไรก็ได้
ค่ะ
ที่จะไม่สนใจสัญญาณอันตรายนั้น น้องก็ไปต่อไปต่อมาเรื่อยๆ พอถึงวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น เอาจริงๆนะ ถ้าเป็นคนฟังอยู่ข้างนอกอย่างพวกพี่ก็จะบอกว่าไม่เห็นมีอะไรน่าแปลกใจเลย
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ยังเป็นเขาอย่างที่เคยเป็นมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ค่ะ รู้เรื่องนี้แล้ว สิ่งหนึ่งก็คงต้องคุยกับเขา ให้เขารู้ว่าเรารู้นะ
ค่ะ
และอีกเช่นเดียวกัน วิธีพี่วิธีเดิมๆนี่แหละ ฟังซิว่าเขาจะพูดยังไงกลับมา
อืม ค่ะ
แต่ฟังแล้วอะทบทวนดีๆนะคะ ตั้งสติดีๆ ว่าควรเชื่อหรือเปล่า เพราะพี่ไม่อยากให้น้องหลับหูหลับตาข้างใดข้างไหนหรือสองข้างอีกต่อไปแล้ว วันนี้ถึงเวลาที่เราควรจะเปิดตากว้างๆค่ะ อย่างที่เขาบอกเนาะ บางทีเวลาที่เราคบกับใครอ่ะ ก่อนที่จะเป็นช่วงแบบแต่งงานหรือตัดสินใจเลือกเขาอ่ะ ต้องเปิดหูเปิดตากว้างๆก่อน
ค่ะ <chuckles> อัน น้องชิงหลับตาตั้งแต่ตอนนู้น
ฟัง ฟังสัญญาณอันตรายก่อนเนอะ แล้วเดี๋ยวจะได้หลับตานู่นเอาไว้ตอนที่แบบไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วยังพอแบบหลีตาได้บ้างอะไรได้บ้างเพื่อความสงบสุขของครอบครัว
ค่ะ
แต่ทฤษฎีนี้พังทลาย เพราะว่าน้องเบญจมาศ
อืม
ใช้ผิดวิธีตลอด คือใช้วิธีหลับตาตั้งแต่ช่วงเวลานี้เลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ มันดูเหมือนเป็นการย้อนแย้งกันโดยตลอดเวลานะคะ และสิ่งหนึ่งคือผู้หญิงคนนั้นพิมพ์ว่า เฮ้ย เมียเธอไม่มีเสน่ห์หรอก ให้เลิกแล้วไปคบกับเขา คือทั้งเสียใจทั้งแค้น ใจจริงอย่าเพิ่งแค้นค่ะ เพราะผู้หญิงคนอื่นพูดอะไรก็ได้
อืม
ปัญหาคือแฟนเรามองเราแบบไหน มองเรายังไง อันนั้นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ จะจบหรือไม่จบ เดี๋ยวค่อยว่ากัน จบช้าจบเร็ว เดี๋ยวว่ากัน แต่ขอให้ได้คุยได้เคลียร์กันสักนิดนึงก่อนว่า ตกลงยังไงอะเธอ อะไรเกิดขึ้นบ้างตรงนี้ และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะต้องจบจริง ก็ไม่ต้องโทษอะไรทั้งสิ้นค่ะ เพราะถือว่าเราให้โอกาสกันแล้วนะ เราได้ลองแล้วนะ จากคนที่เรารู้สึกว่าเชื่อใจเขาเถอะค่ะ แม้ว่าเขาจะเจ้าชู้ก็ตามนะคะ
ค่ะ น้องอัญชิยานะคะ บอกว่าหนูรู้ว่าพี่อาจจะต้องตำหนิหนู
ค่ะ <chuckles> เดี๋ยวนะ
ขึ้นต้นมา
น้องเปิดตัวมาเลย
เปิดตัวมา
ค่ะ
เพราะหนูเป็นเมียน้อยของแฟนเก่ามาสิบปีแล้วค่ะ มันมีทั้งความสุข
อืม
มันทั้งปวดใจ ตอนที่เขากลับมาหาเรา เขามาให้ความหวังว่าเขามีปัญหากับแฟน ขอเวลาจัดการ
ค่ะ
แล้วจะกลับมาคบกับเราเหมือนเดิม เราก็ยอมแอบคบกับเขาเพื่อเชื่อในคำพูดของเขา
ค่ะ
จนล่วงเลยมาสิบปีแล้ว สถานะยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย หนูไม่สามารถที่จะรักใครได้เท่ากับเขาจริงๆ ทำยังไงดีคะ
อ้าว แล้วเราจะให้ทำอะไรอีกล่ะคะ ก็ในเมื่อหนูเลือกทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว
อืม
ใช่เปล่าคะ เหมือนน้องก็บอก บอกกับพี่ว่า เฮ้ย หนูโอเคอะ ก็หนูอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันก็มีความสุข แล้วมันมีทั้งความปวดใจอะ อืม เขามีปัญหากับแฟน ขอเวลาจัดการ เขาขอเวลามากี่ปีแล้วคะ เห็นไหม แล้วก็กลับมาคบกับเราเหมือนเดิม และเขาก็คบกับแฟนของเขาเหมือนเดิมเช่นกัน
น้องยอมให้เขาโกหกมาสิบปีแล้วนั่นเอง
ใช่ค่ะ และสถานะก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เลย และน้องก็จบที่ประโยคนี้ด้วยว่า หนูไม่สามารถรักใครได้เท่าเขาจริง
ค่ะ มันเหมือนกับที่น้องขึ้นต้นประโยคว่า หนูรู้พี่ต้องตำหนิหนูนะ
ๆ ค่ะ
คือมันเหมือนน้องอัญชิยารู้สิ้นทุกสิ่งอย่าง
แล้ว
รู้หมดทุกอย่างแล้วว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เนาะ แต่พอมันมาจบตรงคำว่าหนูไม่สามารถรักใครเขาก็ได้ พี่ว่าคนบางคนรักก็ได้นะ ไปรักห่างๆก็ได้อะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่รักแล้วก็ไปแย่งเขามาจากแฟนเขา แล้วอยู่มาแบบ
ค่ะ
แบบนี้มาตั้งสิบปีแล้ว โดยพี่ว่ามัน มันไม่ใช่การเชื่อคำพูดของเขาแล้วแหละ พี่พี่ไม่เชื่อว่าน้องเชื่อคำพูดของเขา
ค่ะ อืม
สิบปีที่ผ่านมาน้องรู้แล้วแหละว่าเขาตั้งใจยังไง
ค่ะ
บอกเออเออเดี๋ยวเธอเธอเดี๋ยวขอฉันไปเคลียร์กับแฟนเก่าก่อนนะ แต่สิบปีแล้วอะคิดเหรอน้องอาชิยาไม่เข้า
อืม
ไม่รู้ความจริงว่าในที่สุดแล้วคือโดนหลอก
ใช่ค่ะ
แต่น้องเลือกที่จะทำแบบนี้เพราะประโยคสุดท้ายที่ว่าไม่สามารถรักใครได้มากเท่ากับเขา
อืม
พี่ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
จะตำหนิหนูขนาดไหน จะว่าหนูยังไง หนูรู้หมดแล้วไงแต่ถ้าวันนี้หนูบอกว่าทั้งสุขทั้งปวดใจ
อืม ค่ะ
ถ้าความสุขมันมากกว่าความปวดใจ น้องคงไม่ต้องเขียนมาหาพี่ คงไม่ต้องส่งมาหาพี่
ค่ะ
แต่วันนี้ความปวดใจมันมีมากกว่าใช่ไหม นี่แหละค่ะ มันอยู่ที่หนูแล้วแหละ ว่าหนูจะยอมปวดใจแบบนี้ต่อไปอีก ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือตลอดชีวิตหนูหรือเปล่าแต่อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าหนูจะอดทนขนาดไหน เขาก็คงไม่ได้เห็นใจหรือกลับมาเลือกมามีหนูคนเดียวแน่ๆ เพราะว่ามันสิบปีมาแล้วอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ หนูจะหยุดหรือหนูจะทน เขามีอีกคนหนึ่งอยู่ดีค่ะ เท่านั้นเองนะคะ หนูต้องทำยังไงก็หนูไม่ต้องทำอะไรแล้วอะค่ะ หนูคงต้องยอมรับแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าหนูยังพูดว่าหนูรักเขา ไม่มีใครที่หนูแบบจะรักได้เท่านี้อีก จริงๆพี่อยากจะขอด้วยซ้ำว่าเรารักตัวเองให้ขึ้นมาอีกสักนิดได้ไหมอะ รักขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะคะ เราจะได้ปกป้องตัวเองว่าเราไม่ใช่คนที่มีค่า แค่รอเวลาเหลือๆของเขากับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง พอน้องปักใจแบบนี้ปั๊บหนึ่ง น้องพี่พูดประโยคนี้อีกที พอเป็นตัวสำรองอย่างเต็มใจอะ ทำไมเขาต้องเลือกน้องเป็นตัวจริง ในเมื่อตัวจริงเขาก็ยังมี น้องเองก็ยังอยู่ได้อย่างดีด้วยอะค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นพี่ไม่ตำหนิอะไรแล้วแหละ <chuckles> เพราะว่าหนูหนูเกินถูกตำหนิมาแล้วอะ
อือฮึ
เพราะมันเป็นสิบปีแล้วอะค่ะแต่อย่าสร้างความเคยชินอะไรให้กับชีวิตแบบนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
คนทุกคนมีคุณค่ามากพอที่จะเจอใครสักคนที่รักเราได้คนเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่าต้องเจอคนนี้แหละหนูรักเขาที่สุด ก็ต้องยอมให้เขาเอาเปรียบอะค่ะ เพราะเขาเองก็คงไม่ได้เห็นแก่หัวใจหนู เท่ากับเห็นแก่หัวใจตัวเองนะคะ นะ เราไปอดทนคนเห็นแก่ตัวเองนะน้องนะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องเอค่ะ น้องเอบอกว่าคบกับแฟนมาเกือบเก้าปี เขานอกใจมีคนอื่นสามรอบ
ค่ะ
ทุกครั้งที่จับได้เขาบอกเขาพลาด ทำไมพลาดบ่อยจัง
พลาดตั้งสามรอบแน่
แต่เขาจะเลือกหนูนะคะแล้วก็พยายามทำให้เราเห็น
ค่ะ
จนมันเรียกความเชื่อใจของเราได้อีก แล้วก็มาเกิดซ้ำอีก แบบเนี้ยวนอยู่แบบเนี้ย
ค่ะ
ล่าสุดเขานอกใจไปคบกับลูกพี่ลูกน้องของเขาในตอนที่หนูกำลังท้อง หนูมาจับได้หลังจากที่คลอดแล้วห้าเดือน หนูไม่รู้จะเชื่อใจเขาได้อีกไหม เขาพูดเหมือนเดิมค่ะ ว่าจะเลือกหนูกับลูก แต่เหมือนเขาไม่เลิกยุ่งกัน หนูควรทำยังไงดี
วิธีการพูดของเขาเหมือนเขาออกเสียงเฉยๆอะค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกกับสิ่งที่เขาพูดเลยอะ
อืม
และน้องก็เป็นคนที่เรียกคืนความเชื่อใจง่ายมากเลยนะคะ เขานอกใจมาสามรอบทุกครั้งที่จับได้เขาบอกเขาเลือกหนู และสามารถเขาก็สามารถเรียกความเชื่อใจของเราได้อีกนะแล้วมันก็วนกลับมาเกิดซ้ำๆ
อือฮึ เออ
เออ ในขณะที่หนูกำลังท้องลูกของเขา และนั่นก็หมายถึงลูกของเรา เขาดันเอาช่วงเวลาที่อ่อนแอของผู้หญิงคนหนึ่งมาทรยศนอกใจ โดยการไปคบกับลูกพี่ลูกน้อง และน้องคิดดูสิคะว่าคนแบบนี้เขาแคร์ความเสียใจของหนูหรือเปล่า
ค่ะ น้องบอกว่าหนูไม่รู้จะเชื่อใจเขาได้อีกไหม พี่ตอบได้ค่ะ หนูไม่ควร หนูไม่ควรเชื่อใจเขาอีกต่อไปแล้วอะค่ะ เพราะหนูก็รู้แล้วไง
ค่ะ
เห็นปะ เขาก็พูดเหมือนเดิม แล้วเขาก็ทำอีก พูดเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำอีก แล้วหนูบอก แล้วหนูจะเชื่อใจเขาอีกไหมคะพี่ ถ้าเชื่อใจก็เหมือนเดิมอีกอะค่ะ พี่เดาว่าเขาไม่หยุดหรอก
ค่ะ
และตอนนี้อย่างที่บอก หลายครั้งที่ ที่เป็นมา เขาเลือกหนูก็คือเลิกกับคนนั้น
ค่ะ
แล้วกลับมาแล้วทำอีก แต่ครั้งนี้ คือมันต้องมีสักครั้งหนึ่งอะค่ะที่เขาไปเจอใครสักคนหนึ่งที่มันไม่ได้เลิกได้ง่ายๆเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้หนูควรทำยังไงดี หนูควรมีสติ
อืม
ต้องใช้สติมากๆเลยในการที่จะรู้ว่าที่ผ่านมานั้นการให้โอกาสการให้อภัยความเชื่อใจใดๆที่หนูให้ไป มันไม่ได้มีความหมายอะไรกับเขาเลยอะ
อืม
เนอะ เพราะฉะนั้นเขาก็ยังคงทำแบบนี้แบบนี้ เพราะฉะนั้นหนูควรจะทำยังไงดีขึ้นอยู่กับหนูถ้าเขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือถ้าเขาไม่เลิกกัน
ค่ะ
ถ้าเขายังคบกัน หนูจะทำยังไง คำตอบต้องอยู่ที่ใจหนูนะคะเพราะพี่กลัวแล้วแหละ
อืม
พี่กลัวว่าถ้าพี่ตอบอะไรไปอะ แล้วเดี๋ยวหนูก็ไปเชื่อใจเขาอีก
ค่ะ
แล้วหนูก็ไปทนอย่างเดิมอีก คำตอบของพวกพี่ก็จะไม่มีประโยชน์เลยก็ไม่มีความหมายอะไร
ค่ะ
นะคะ ไม่อยู่ที่ควรไม่ควรค่ะ ถามใจตัวเองก่อน
ค่ะ
ว่าทนไหวไหม อยู่ต่อไปแบบนี้ได้หรือเปล่า
อืม เพราะเปลี่ยนเขาไม่ได้ละ
ค่ะ
นะคะ และที่สำคัญคือหนูก็มีลูกนะ อย่ามุ่งมั่นแต่ตามหาผู้ชายคนนั้นเพื่อจะรอเรียกความมั่นคงมั่นใจความซื่อสัตย์จากเขาจนลืมหัวใจลูกก็แล้วกันค่ะ เพราะในที่สุดแล้วดูเขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย แม้กระทั่งหัวใจลูกด้วยซ้ำค่ะ
ต่อไปน้องป๊อกกี้ค่ะ น้องป๊อกกี้บอกว่าคุยกับผู้ชายคนหนึ่งเจอกันผ่านแอป
ค่ะ
เราก็มีนัดเจอกันบ้าง แต่ยอมรับว่าคุยกันไม่นานก็คือสองเดือน หนูชอบเขาอะค่ะ วันหนึ่งเขานัดเจอหนูตอนเย็น ด้วยความที่เราไว้ใจก็เลยออกไปเจอ สรุปวันนั้นหนูโดนเขาหลอกพาไปม่านรูด
อืม
จนเราท้อง แต่สิ่งที่ทำให้หนูช็อกกว่าก็คือหนูมารู้ทีหลังว่าเขามีเมียแล้ว หนูตัดสินใจเอาเด็กออก แต่เขาบอกให้เอาไว้ ให้เราเลี้ยงดูเด็กไว้ เขาจะรับผิดชอบเองหนูถามว่าเขาจะรับผิดชอบยังไง เขามีเมียแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้ใกล้คลอด เขาจะบอกเมียเขาว่ามีลูกกับเรา ถ้าเมียเขารับไม่ได้ เขาก็จะเลิกกับเมียเขามาหาเรา แต่ถ้าเมียรับได้ก็จะอยู่กันสามคน
อืม
หนูควรทำยังไงต่อ ควรไปต่อไหมคะ
ป๊อกกี้ หนูเห็นไหมคะว่าสิ่งที่เขาตอบหนูมาคือความเห็นแก่ตัวทั้งหมดทั้งสิ้น โดยที่ไม่แคร์ความรู้สึกของผู้หญิงคนไหนเลยในโลก ไม่แคร์หัวใจเมียเขาด้วย ไม่แคร์หัวใจหนูด้วย และสิ่งหนึ่งคือถ้าป๊อกกี้ลองดูคำตอบของเขานะ ถ้าเมียเขารับไม่ได้ เขาจะเลิกกับเมียมาหาเรา แปลว่ายังไงก็ตามอ่ะ เขาต้องดูก่อนว่าเมียเขารับได้หรือเปล่า ถ้าเมียเขารับได้เขาก็ไม่เลิกกับเมียอยู่ดี นะคะ วันนี้สิ่งที่หนูเจอไม่เห็นน่าช็อกเลยหนูเองบอกว่านัดคุยกับเขา
ค่ะ
คือคุยกันแค่สองเดือน แล้วก็นัดมาเจอกัน หนูจะไว้ใจอะไรกับผู้ชายที่คุยกันมาสองเดือนน่ะ
อืม
คือ คือไม่รู้เหมือนกันน่ะ เราไม่เคยนึกถึงภาพเลยเหรอคะว่า เฮ้ย ออกไปหาเขาตอนนี้เสี่ยงจะตาย คุยกันสองเดือน เอาหนูชอบเขาอะค่ะ เขานัดเจอหนูตอนไหนคะ ตอนเย็นค่ะ แล้วหนูก็รู้ว่าภาวะเสี่ยงจะตายหนูยังออกไป ที่สุดแล้วตอนนี้ก็ถูกลวงจนกระทั่งตัวเองท้องอะ คุณพ่อคุณแม่รับรู้ในเรื่องนี้หรือเปล่าคะป๊อกกี้ หนูไม่ควรเอาชีวิตของเราและชีวิตของลูกเรา ให้ผู้ชายเห็นแก่ตัวเป็นคนตัดสินใจนะ เพราะผู้ชายคนนี้พี่ไม่แน่ใจจริงๆด้วยเขาเรียกเรียกว่ารักหนูหรือเปล่า เพราะเขาพูดอะไรก็ได้หมดเลยอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวพอที่สุดแล้วพอบอกว่าเมียไปเอาเมียรับไม่ได้เราเลยต้องเลิกกับหนู คอยดูนะมันก็จะวนมาอีหลอบเนี้ย
คือคือฟังดูก็รู้ว่ามันเป็นรูปแบบของผู้ชายเลวๆคนหนึ่งที่ต้องใช้วิธีแบบนี้เนาะ
นะคะ ค่ะ
การที่เราคุยกันแค่แบบสองเดือนแล้วเราไปเจอเขาโอเค
ใช่
จริงๆในส่วนหนึ่งพี่ว่าน้องเองก็ประมาทเกินไป ไว้ใจคนง่ายเกินไป
ค่ะ
แต่ในฝั่งของความเป็นผู้ชายของเขา
ค่ะ
ก็คืออ่าผู้หญิงมาจ้า
อืม
ใช่เปล่า เพราะฉะนั้นก็ ก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันก็คือเอาจริงๆยังไงก็ตามผู้ชายก็หนีความเลวไม่พ้นหรอก เพราะว่าเขาก็ฉวยโอกาส
ค่ะ
ทั้งที่ตัวเองก็มีเมียอยู่แล้ว จากนั้นขบวนการของการใช้คำพูดล่อลวงต่างๆนานาก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก่อนอื่นค่ะ ก่อนจะไปต่อไปไหน เข้าใจก่อน ตั้งสติก่อน นี่คือผู้ชายเลวๆคนหนึ่ง ซึ่งสามารถจะมีเมียอยู่แล้วแล้วก็มาล่อลวงหนูแบบนี้
อืม
ทำจนกระทั่งหนูท้อง
ค่ะ
แล้วก็ยังพูดจาเลวๆต่อไปว่า
อืม
เออ ก็ถ้าอยู่ได้ก็อยู่กัน ป๊อกกี้หนูใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นได้จริงหรือเปล่า
เนี่ยเอาไปให้แบบเขาเป็นคนตัดสินใจเลือกหมดเลย เขาบอกว่าถ้ารับได้ก็คบกันสามคน
ค่ะ อืม
ถ้าเมียเขารับได้แล้วเขาไม่แคร์เหรอคะว่าหนูรับได้ไหม
แล้วหนูอะรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ
อืม
พี่ว่าป๊อกกี้คงจะต้องหาวิธีที่จะดูแลตัวเองกับลูก
ค่ะ
หนูอาจจะต้องมีคนช่วย
ใช่
เนาะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวหรือใดๆก็ตามที่เราจะต้องไปเล่าไปบอกความจริงเนาะ
ค่ะ
เพื่อที่จะมีคนที่ช่วยประคับประคองหนูในการที่ต้องดูแลหนูดูแลลูกต่อไป
ค่ะ
และสำหรับผู้ชายคนนี้ไม่รู้สิ พี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่หนูควรจะไปต่อเลยสักนิดหนึ่งอะ
ค่ะ
มันเหมือนมันเห็นอนาคตอยู่แล้วว่าไปต่อแล้วจะเจออะไร ถ้าหนูเดินไปหนูก็จะตกเหวแน่นอน
ค่ะ อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นกรณีแรกมั้งที่พี่อยากจะพูดตรงๆเลยว่าหยุดเถอะ
อืม
มันไม่มีอนาคตอะไรเลยกับผู้ชายแบบนี้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็การเจอกันผ่านแอปอีกแล้วเห็นไหมคะ คือยังคงยืนยันว่าใน Social นั้นต่อให้ไม่ อืม มีคนดีไหมก็มีคนดีแหละที่เข้ามาเล่น Social กัน แต่ก็เยอะค่ะ แอปประเภทนี้เนี่ยมันคนเข้ามาหาคู่คิดหาคู่ชีวิตและหาคู่นอนค่ะ และอย่าประมาทอะไรมากจนเกินไปเลย วันนี้เราเรียนรู้จาก Social ตั้งเยอะแยะ มันมีข่าวสารต่างๆนานามากมายที่มันเกิดขึ้น ทำไมเราถึงยอมเข้าไปอยู่ในภาวะเสี่ยงนะคะ
ค่ะ
นะ ปกป้องตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่านะคะ ไทก้า ไทก้าถามมา ผมอายุ สามสิบ แฟนอายุ ยี่สิบ กว่า คบกันมา สอง ปีครับ ที่ผ่านมาเรารักกันและไว้ใจกันมาก ไม่เคยมีเรื่องมือที่สาม และก็มีแผนจะแต่งงานกันอีกปี สอง ปี แต่ในเฟซเราจะไม่มีการตั้งสถานะอะไร คือแฟนผมเขาไม่อยากจะตั้งสถานะว่าคบกับใครคนนั้นคนนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้งว่าโสดนะ <chuckles> เออนะ ยุคนี้เขาเข้าใจให้ความสำคัญกับโซเชียลอย่างนี้จริง เข้าเรื่องครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเราห่างๆกัน ทั้งที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ่อยกว่าแต่ก่อน เนื่องจากผม work from home และมีคืนหนึ่งเขาหลับไป โน้ตบุ๊กมันเปิดอยู่ ผมก็เลยแอบถือวิสาสะเข้าไปดู Facebook เขา ไปเจอแชทที่เขาคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายเหมือนจะมาจีบจีบแฟนผม มีการชวนกันไปนั่นนี่ นัดกันกินข้าว มีการโทรคุยกันนิดๆหน่อยๆ ครั้งละเกือบหนึ่งนาที ซึ่งก็ไม่ได้มีข้อความล่อแหลมอะไรอะครับ แต่แฟนผมก็ไม่ได้บอกว่าทางนั้น คือไม่ยอมบอกทางนั้นว่ามีแฟนแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เหมือนกัน ล่าสุดเพิ่งเห็นว่าเธอเล่นแอปหาคู่ คือตัวผมมันชาไปหมดเลย มันผิดหวัง เหมือนถูกทำลายความไว้ใจ จริงๆอยากจะทำเป็นไม่มีอะไร แต่มันไม่สามารถทำใจให้ปกติได้ ผมรักเธอมาก ถ้าผมอยากจะให้อภัยเธอ ผมจะผ่านเรื่องนี้ไปยังไงครับ
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ ค่ะ ก่อน ก่อนจะคิดว่าจะให้อภัย
ไทก้าใจเย็น
ค่ะ
<chuckles>
คือเดี๋ยวก่อนนะ ต้องเข้าใจก่อนเนาะว่าสิ่งที่ สิ่งที่แฟนของน้องทำอะ คบกันมา
ค่ะ
สอง ปีแล้วเนาะ แต่เขาก็ยังไปคุยกับคนอื่น ไปเข้าแอปหาคู่อะไรต่าง ๆ เลยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าน้องคิดว่าแบบ เออ ผมจะต้องทำยังไงครับผมถึงจะไว้ใจ เดี๋ยวสิคะ ความไว้ใจมันไม่ได้หมายความว่าเราจะมีให้แต่ฝ่ายเดียว มันต้องอยู่ที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาทำตัวให้น่าไว้ใจด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแทนที่จะบอกว่างั้นผมจะทำตัวให้เป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรแล้วผ่านมันไปให้ได้ แล้วถ้าแฟนน้องยังเป็นแบบนี้เรื่อยไป น้องก็จะทำแบบนี้ต่อไปได้หรือ นะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทำเป็นแบบไม่รู้ไม่เห็น แล้วบอกว่าเออไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นทุกข์ มันไม่ใช่นะ มันเป็นคนละกรณีกัน
ค่ะ
อันนี้ยังไงก็ต้องคุยกัน ยังไงก็ต้องถามกันว่าจริงๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่หรอ ทำไมการที่เธอเป็นแฟนกับฉันแล้วเนี่ย ทำไมถึงต้องไปคุยกับคนอื่นอีก
ค่ะ
ทำไมถึงต้องเข้าไปในแอปหาคู่อีก ซึ่งมันไม่ใช่เวลาหรือเปล่า แอปหาคู่มันสำหรับคนที่เป็นโสดเขาเข้าไปกันหรือเปล่าเพื่อไปหาคู่
ค่ะ
แล้วเธอไม่ใช่คู่กับฉันอยู่เหรอ ลองถามกันก่อนไหมคะ ลองคุยกันก่อนไหมอะ
ค่ะ
แล้วดูสิคะว่าวิธีคิดของเขาคืออะไร
ค่ะ หรือแม้แต่การที่ไม่ตั้งสถานะ อะ ถ้า ถ้าเกิดบางคนอยากจะแบบว่า อะ โซเชียลมันมีส่วนในชีวิตเหลือเกิน มันก็เป็นเรื่องแปลกค่ะ คือในที่สุดถ้าเราจริงจังกันจริงๆอะ แล้วทำไมถึงไม่ตั้งสถานะอะ เคยคุยกันหรือเปล่าล่ะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ตั้งว่าโสดนะครับ แล้วเขาตั้งว่าอะไรอะคะ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในคนสองคนคุยอะไรกันอยู่นะคะ เพียงแต่ตอนนี้สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือไทก้ารักเขามากกว่าที่เขารักไทก้า สังเกตได้ง่ายสุดค่ะ เวลารักใครเรามักจะซื่อสัตย์ง่ายๆเลย เพราะความซื่อสัตย์ไม่ต้องใช้ความพยายาม แต่เขาเองดูเหมือนว่าไม่มีความคิดแม้แต่จะซื่อสัตย์ด้วยซ้ำ เหมือนใช้ทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามา คุยกับคนนั้นก็ได้ หยอดกับคนนี้ก็ได้ จริงจังหรือเปล่าไม่รู้ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดไทก้าไปถามเขาอาจจะบอกว่า โอ๊ย แค่คุยเล่นๆ เอาแล้วไทก้าไม่เห็นไปเล่นกับใครเลยอะ ใช่ไหมคะ เพราะวันนี้ไอ้คำว่าคุยเล่นๆ หลายครั้งเริ่มต้นจากการคิดว่าไม่มีอะไร สุดท้ายเรื่องใหญ่จะตามมาทั้งนั้น วันนี้ถึงได้บอกว่าตัดสินใจ คุยกันก่อนดีไหม อย่าเพิ่งคิดว่าผมจะให้อภัยเธอ ผมจะผ่านเรื่องนี้ไปยังไงน้องกำลังทำเรื่องที่ผิดธรรมชาติมากค่ะไทก้า
อืม
คนที่ทำผิดเขาขออภัย แล้วถึงต้องมาถามใจตัวเองว่าเราจะให้อภัยไหม แต่ไม่ใช่ว่าเขาทำผิดอะพี่ เขายังไม่รู้ตัวเลยนะว่าผมรู้ และเขายังไม่รู้สึกผิดเลยอะ แต่ผมจะให้อภัยเขายังไงดี
อือฮึ
มันเป็นคนละเรื่องกัน และมันเป็นเรื่องที่มันไม่เป็นธรรมชาติอะค่ะ เพราะในที่สุดนะ พี่จะบอกว่าการอยู่ต่อไปในตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป น้องจะระแวงไปตลอดละ เริ่มจะไม่ไว้ใจกับอะไรแล้ว เพราะความเชื่อใจสร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยากค่ะ และตอนนี้ลำบากมากๆที่เขาจะเรียกคืนด้วยนะคะ
ค่ะ น้องบอกจะผ่านเรื่องนี้ไปยังไง น้องผ่านคนเดียวไม่ได้อะค่ะ
อืม
คือน้องอาจจะผ่านเรื่องนี้ไปเฉยๆเลย
ค่ะ
แต่ถ้าอีกคนนึงอ่ะเขาไม่ได้ผ่านด้วยอ่ะ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวน้องก็จะไปเจอแบบนี้อีก
ค่ะ
แล้วน้องจะผ่านเรื่องแบบนี้ไปคนเดียวตลอดชีวิตไม่ได้
ค่ะ
นะคะ ยอมรับความจริง ตั้งสติ แล้วดูให้ดีๆก่อน ก่อนที่จะ ก่อนที่จะแบบ ตอนนี้น้องไทยก็ข้ามสเต็ปไปเยอะมากเนาะ
ค่ะ ใช่
เอา เอาแค่เผชิญหน้ากับความเป็นจริงกันก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วค่อยคิดว่าเดี๋ยวจะยังไงต่อ
นะ
นะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ละคนนะคะ เจอ นี่บางคนบอกฟังพอดแคสต์แล้วนะคะ ดีใจจังเลยที่ได้เป็นโสด คือจริงๆแล้วคนโสดก็มีความสุขแบบคนโสด แต่อย่าถึงขั้นว่าฟังแล้วจนหลอน จน จนกระทั่งไม่กล้ามีความรักอะค่ะ ความรักเป็นเรื่องเรียนรู้กัน ไม่ได้อยู่ที่ว่ามีคู่ถึงจะดีกว่าโสด หรือโสดดีกว่ามีคู่ มันอยู่ที่ว่าถ้ามีคู่แล้วคู่เป็นใคร
ค่ะ
นะคะ
แต่เราก็ได้มาเรียนรู้กันแบบนี้นะคะ ในพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ลองไป search หากันได้ใน Apple Podcast หรือว่าแอป Podcast ที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ ก็ search ว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์ นั่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมี มีน้องมานั่งคุยด้วยกันนะคะ
ค่ะ
หรือถ้าอยากดูเป็น เป็นภาพบนจอก็ไปดูที่ อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ คืนวันศุกร์ สี่ทุ่มครึ่งหลังรายการทุบโต๊ะข่าวนะคะ
ค่ะ
อี พี นี้ลาแล้วแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้ว ใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะ ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ